ไปดูงานรถเข็นสไตล์นุ่มนิ่ม ที่ The Standard มหานคร ในงานแสดงโชว์ Add to Cart The Standard Plus Lucy Sparrow เป็นงานโชว์ ศิลปะงานผ้าเย็บสักหลาด สีสันสวยงาม นุ่มนิ่ม เย็บด้วยมือประณีต โดยศิลปินชื่อดังชาวอังกฤษ Lucy Sparrow ที่ได้เลือกงานไทยสไตล์สตรีทฟู้ด ทั้งอาหารและขนมไทย รวมถึงรถเข็นอาหารสไตล์สตรีทฟู้ดคนไทย หมูปิ้ง ไส้กรอก ขนมครกใบเตย ขนมไข่เต่า สายไหม ข้าวเกรียบปากหม้อ โรตี รวมถึงเครื่องดื่มเย็นใส่ถุง เอาใจสายสตรีท love เลย love เลย งานแสดงโชว์ จัดในโรงแรมทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสี่ ในส่วนของโรงแรมนะคะ งานปราณีต สวยงาม น่ารัก นุ่มนิ่มเกินไปแล้ว ไปชมกันค่ะทั้งนี้ยังมีในส่วนของห้อง Afternoon Tea ที่มีการแสดงผลงาน ขนมปี๊บ ขนมหวาน สแน็ค กรุบกรอบ มาโชว์ เพิ่มเติม ให้เราชมกันด้วยนะคะ ขอขอบคุณ Lucy Sparrow ที่นำงานน่ารักมีคุณภาพดีๆ นำมาโชว์ให้คนไทยได้ดูกันนะคะ